สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาเปรียบเทียบรถ EV ในประเทศไทยเรานะครับว่ารุ่นไหนน่าใช้ที่สุด วันนี้จะพามาดูว่าแต่ละรุ่นนะครับราคาที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วรุ่นไหนน่าใช้อยู่ที่ประมาณไหนนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ตลาดค่อนข้างจะเดือดแบบสุดๆเลยนะครับ เพราะว่ามีผู้เล่นนะครับทางด้านของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยลงมาประกาศราคานะครับมีส่วนลดมากถึง 700,000 บาทนะฮะแต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งของ dealer นะครับมีส่วนลดนะฮะถึง 700,000 ลดลงเหลือ 1,299,000 บาท แล้วก็ตัวราคานี้นะฮะมีของแถมให้อีกเพียบเลยนะครับท่านเพื่อนสมาชิกท่านไหนสนใจก็ลองติดต่อสอบถามที่ dealer ได้เลยนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีทั่วขายทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็เลยจะพามาเปรียบเทียบกันดูนะฮะว่ารถ EV ในประเทศไทยเราเนี่ยถ้าราคาเป็นประมาณนี้มีรุ่นไหนมั่งนะครับที่น่าใช้แล้วแต่ละรุ่นเนี่ยได้คะแนนที่เท่าไหร่วันนี้กันณ์ เรสซิ่งจะพามาให้คะแนนเลยนะครับ เริ่มต้นจากที่รุ่นแรกเลยแล้วกันนะครับ ทั้งฝั่งของ Great Wall Motor Ora Good Cat Ora Good Cat นะครับประกาศราคาออกมานะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 828,500 บาทสำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะแล้วก็สำหรับตัวท็อปของเขานะครับอยู่ที่ 1,038,500 บาท ต้องบอกว่าราคาที่ประกาศออกมานะฮะโอ้โหหลายคนเนี่ยอยากได้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับเพราะว่ารถสวยๆอย่างนี้นะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 820,000 เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านของการใช้งานบ้างนะครับ Ora Good Cat เนี่ยต้องบอกว่าการใช้งานก็ถือว่าดีนะฮะขับได้ไกลถึง 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับแต่อันนี้คือตัวท็อปนะฮะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 400 กิโลเมตรนะครับแรงม้าอยู่ที่ 143 แรงม้า 210 นิวตันเมตรซึ่งก็ต้องบอกว่าให้มาค่อนข้างจะใช้งานดีนะครับแต่ว่า Ora Good Cat พอประกาศราคานี้ออกมานะครับต้องให้เพื่อนๆสมาชิกทำใจไว้ล่วงหน้านะถ้าเกิดว่าคิดว่าจะจองช่วงนี้นะฮะ มีหลายๆคันนะครับมีหลายโทนสีเนี่ยอาจจะต้องได้รอนานสักหน่อยเนี่ยกันณ์ เรสซิ่งได้ใบจองมาใบหนึ่งนะครับ จองเนี่ยต้องบอกว่ามีกำหนดรับรถนะครับอยู่ที่ 30 กันยาเลยนะฮะโอ้โหรอคิวค่อนข้างยาวๆแต่ผมคิดว่านะฮะคุ้มค่าในการรอคอยเลยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยประหยัดแล้วก็ราคาค่อนข้างจะถูกแบบมากๆนะครับสำหรับ Ora Good Cat กันณ์ เรสซิ่งให้คะแนนอยู่ที่ 9.5 คะแนนเลยนะครับเพราะว่ารถก็สวยนะครับใช้งานก็ถือว่าดีขับไกลดีต่างหากนะครับโอ้โหขับได้ 500 กิโลเลยถือว่าใช้ได้นะครับแต่อาจจะไม่ให้คะแนนแบบเยอะถึงขั้นว่า 10 เต็มนะฮะก็เกี่ยวกับเรื่องของศูนย์บริการของเขานะครับก็ต้องรอดูในอนาคตคิดว่าน่าจะมีเยอะขึ้นอย่างแน่นอน ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ MG ZS EV MG ZS EV นะฮะเปิดตัวใหม่ล่าสุดออกมานะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาท รุ่น D นะฮะ แล้วก็จะเป็นรุ่นท็อปของเขานะครับ อยู่ที่ 1,023,000 บาท รุ่น X ซึ่งราคาเนี้ยประกาศออกมานะครับ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าว้าวน่าดูนะครับ ถ้าเปรียบเทียบราคาเงี้ยนะ แพงกว่า ORA Good Cat อยู่100,000นะฮะ แต่ว่าโอ้โห ของนี่ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ มาดูทางด้านของสเปคเบื้องต้นนะฮะ วิ่งไกลได้อยู่ 403 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ 177 แรงม้า 280 นิวตันเมตร ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันตามตัวเลขนี้นะถ้าเปรียบเทียบกับเจ้า ORA เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าทาง MG ดูดีกว่านะครับ แต่ว่าเรื่องของตัวแรงบิดเนี่ยปรับลงจากตัวเดิมนะครับ เพราะตัวเดิมเนี่ยแรงบิดเขาจะสูงกว่านี้นะครับแต่เรื่องของการที่ปรับแรงบิดลดลงอย่างนี้นะฮะ ก็ทำให้รถเนี่ยวิ่งไกลได้มากขึ้นนะครับ ขับไกลได้มากขึ้นก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะฮะเนี่ยฮะเพื่อนๆสมาชิกดูที่ในงานนะครับ แทบจะไม่มีมุมไหนให้ยืนถ่ายได้เลยเพราะคนเยอะจริงๆสำหรับคะแนนนะฮะ กันณ์ เรสซิ่งให้อยู่ที่ 9.7 คะแนนต้องบอกว่าให้คะแนนค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ที่ให้คะแนนเยอะเนี่ยเพราะว่า MG นะครับเขามีศูนย์บริการเขาเยอะแบบเยอะมากๆนะครับแล้วราคาปรับลงมาเนี่ยนะแล้วกล้าลดให้ลูกค้าระดับ 200,000 กว่าบาทเนี่ยโอ้โหก็ต้องให้คะแนนเยอะแบบสุดๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับ รถ MG ZS เนี่ยเราเคย ใช้งานกันมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับตัวที่เป็นตัวเก่าเนี่ยข้อเสียแทบไม่ค่อยมีนะฮะก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ว่า มองทางด้านของการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ใช้งานและอย่างคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมาเลย รุ่นถัดมาก็ยังเป็น MG อยู่นะครับ เป็น MG EP MG EP นี่ราคากระชากใจสุดๆเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 761,000 บาทสำหรับรุ่นเดิมนะฮะโมเดล 2020 แล้วก็ราคาที่ 771,000 บาท อยู่ที่รุ่นพัดนะครับ 2021 ซึ่งราคาต่างกันอยู่แค่หมื่นเดียวนะครับ แต่ว่าโอ้โหราคา 700,000 กว่าบาทอะนะฮะแล้วไม่ต้องเติมน้ำมันอีกเลยเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ราคาประมาณนี้ถ้าเปรียบเทียบกับรถน้ำมันเนี่ย 700,000 กว่าบาทคือ Eco Car เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยได้อย่างนี้เลยนะฮะก็ต้องบอกเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับทางด้านของการวิ่งไกลเนี่ยอยู่ที่ 380 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ 163 แรงม้า 260 นิวตันเมตรก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้ถึงกับขั้นปูดปาดอะไรมากมายนะครับ เน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับ แต่ว่าก็ขับถือว่าก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ 380 การขับการขี่เนี่ยผมมองว่าทาง MG เนี่ยเขาก็ยังเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ เพราะศูนย์บริการเยอะการออกแบบก็ถือว่าเหมาะกับการใช้งานมากๆ คะแนนสำหรับทางด้านของ EP กันณ์ เรสซิ่งให้อยู่ 9.4 คะแนนนะครับก็ต้องบอกว่าให้คะแนนค่อนข้างจะสูงมากๆ แต่ว่าอาจจะไม่สูงเท่ากับ ORA Good Cat ก็เกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างหน้าตาดีไซน์ของเขานะครับ แล้วก็ลักษณะการใช้งานนะฮะ คือถ้าเกิดว่าราคาอย่างนี้นะ และ MG เขามีมาให้แบบเป็นรถเก๋งคล้ายๆกับ สวยๆกว่านี้หน่อยนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะให้คะแนนเยอะนะครับ แต่นี่ให้คะแนนเรื่องของหน้าตาอย่างเดียวนะครับ แต่ก็ยังถือว่าให้เยอะแบบสุดๆอยู่ นี่มาดูรุ่นถัดมาเลยนะครับ สำหรับรุ่นถัดมาก็คือ Nissan Leaf ราคานะครับประกาศจาก dealer เนี่ยลดลงมา 700,000 บาทนะฮะราคาเหลืออยู่แค่เพียงนะครับ 1,299,000 บาทเท่านั้น พร้อมของแถมให้อีกนะครับ 18 รายการ โอ้โห ต้องบอกว่ากลายเป็นว่ารถ Nissan Leaf น่าสนใจแบบสุดๆเลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นการประกาศราคาจาก dealer นะครับ ก็ไม่ได้มีขายทุกเจ้าว่าอย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆสมาชิกอาจจะต้องหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตสักหน่อยนะครับ แล้วก็ไปสอบถามดูว่า dealer ท่านไหนขายมั่งนะครับ มาดูทางด้านของเรื่องของเทคนิคนะฮะNissan Leaf เนี่ยวิ่งไกลนะครับได้อยู่ที่ 311 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ อาจจะมองว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับ 320 นิวตันเมตร โอ้โห แต่ว่าแรงบิดต้องบอกว่าให้มาเยอะแบบเยอะมากๆนะครับ เรื่องของการวิ่งไกลเนี่ยผมว่าอาจจะขึ้นอยู่กับแรงบิดนี่แหละครับ ถ้าเขาลดแรงบิดลงมาสักหน่อยอาจจะวิ่งไกลกว่านี้นะครับ แต่ถ้าแรงบิดให้ขนาดนี้นะ ขับได้พอๆกับรถน้ำมันเลยฮะ สบายๆขึ้นเขาลงห้วยนะครับ สำหรับคะแนนเนี่ยกันณ์ เรสซิ่งให้อยู่ที่ 9.0 คะแนนนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าก็ถือว่าให้เยอะนะ ถ้าเป็นทางกลุ่มของรถ EV ตอนนี้ให้คะแนนสูงหมดเลยนะครับแต่ว่าก็ที่ให้ไม่สูงเท่ากับเจ้าอื่นนะครับ เพราะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของราคานี่แหละครับ เพราะว่าเรื่องของราคาเนี่ยต้องบอกว่ารถเกินล้านนะครับ รถเกินล้านเนี่ยแต่ว่าอาจจะวิ่งได้ไม่ไกลนะฮะ อยู่ที่ 300 กว่าเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าเรื่องของ วิ่งไกลเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าได้มาทดแทนเรื่องของแรงบิด แรงบิดเขาให้มาเยอะจริงนะครับ คือวิ่งได้ผมว่าพอๆกับรถน้ำมันเลยนะสำหรับ Nissan Leaf นะครับ แถมให้อีกสักหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น EV ราคาถูกนะฮะ ที่ยังไม่ได้เปิดตัวอะไรมาทั้งสิ้นเลยนะฮะ เอามาให้ดูเฉยๆนี่แหละ มาให้พวกเราเห็นแล้วก็อยากซื้อไว้อย่างนั้นนะครับ ก็เป็นรถเนต้านะฮะ เตรียมที่จะเปิดขายในไทยเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ราคาคาดการณ์ว่าหลังจากได้รับส่วนลดแล้วเนี่ย ก็จะอยู่ที่ราคาไม่เกิน 700,000 บาทนะครับ ก็อยู่ที่ 600,000 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขต่างๆนะครับ เดี๋ยวกันเรสซิ่งตอนนี้ยังไม่ทราบอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ คือเดาเอาล้วนๆเลย แต่ว่าเนต้าเนี่ยข้อดีของเขาคืออะไรนะฮะ ข้อดีของเขาคือเขาจะมาให้ทางด้านของปตท.ผลิตให้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่อยู่ในเรียกว่าจักรวาลนะครับ จักรวาลของปตท.รุ่นหนึ่งเลยนะฮะ ก็ถือว่าน่าสนใจละ ราคาเนี่ยโหถูกมากนะครับ ลงมาถ้าเกิดว่าจะเอาอีโคคาร์นะ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ารถคันละ 600,000 กว่าบาทอะแล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำมันอีกเลยเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็มีตัวท็อปของเขานะครับ Neta U Pro ซึ่งรูปร่างหน้าตาเนี่ยโหออกอวกาศสุดๆเลยนะฮะ แต่ว่าราคาก็คงไม่เบาแน่นอนนะครับสำหรับ Neta U เนี่ย แต่กันเรสซิ่งมองว่าตัวรุ่นประมาณนี้ฮะเร็วๆนี้ถ้าเขาเปิดตัวออกมานะ แล้วก็มีอะไรที่ ลงตัวแล้วนะครับ ก็คิดว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องรอดูตอนขับตอนขี่อีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่าตัวที่เป็น EV ราคาถูกตอนนี้ก็มีให้เห็นหลายรุ่นนะครับ หลายรุ่นมากๆเลย เพื่อนๆสมาชิกก็สามารถเข้าไปดูที่งานมอเตอร์โชว์ปีนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งปีนี้แปลกกว่าทุกปีนะฮะเพราะว่ามีรถ EV ค่อนข้างเยอะ แล้วรถ EV เนี่ยเอามาไม่ได้เอามาโชว์นะฮะ เอามาขายแบบเขามีหลายรุ่นนะ แน่นเลยนะฮะ แน่นบูธเลยว่าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับแฟนๆที่เป็นรถตลาดรถ EV อยู่นะครับ โลกกำลังจะค่อยๆเปลี่ยนไป แต่ก็อาจจะไม่ถึงกับว่าแบบอาจจะทดแทนน้ำมันได้ทั้งหมดนะครับ แต่คิดว่าก็เป็นทางเลือกที่ดีนะให้พวกเราได้มีรถที่เป็นรถพลังงานทางเลือกนะครับ ประหยัดขึ้นว่าอย่างนั้นนะครับยังไงขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ